ได้น้องหมามาใหม่ แล้วกรงเนี่ยจำเป็นไหม ควรจะเลือกกรงแบบไหนดีคะ วันนี้บ้านบางแก้วเจ้ามีเงิน ไปหาคำตอบมาให้เพื่อนๆแล้วค่ะ บางท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยอยากเลี้ยงหมาแบบปล่อยอ่ะกรงคงไม่จำเป็น แต่บอกเลยนะคะว่ามีแล้วชีวิตจะสดใสขึ้นมากค่ะ เพราะน้องหมาแบบปล่อยอิสระเนี่ยอันตรายมาก อาจจะสร้างความปวดหัวมากกว่าที่คิดนะคะ เพราะลูกสุนัขจะคันฟันหรือซุกซนเป็นพิเศษ ขุดสวนขุดดินกัดแทะทำลายข้าวของเก่งมาก แล้วก็สุนัขเนี่ยชอบแอบวิ่งหนีไปนู่นไปนี่โดนรถชนบ้างก็มีนะคะ นี่จึงเป็นความจำเป็นของการมีกรงสุนัขหรือคอกกั้นนะคะ เป็นตัวช่วยให้น้องหมาเนี่ยอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย ทั้งเป็นเครื่องมือที่จะช่วยสอนให้ลูกๆเนี่ยได้รู้จักกินและนอนและขับถ่ายให้ถูกที่นะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะนอนทับอึตัวเองเฉยเลย และที่สำคัญการมีกรงเนี่ยประตูจะปิดอยู่เสมอน้องหมาไม่สามารถจะหนีออกไปจากบ้านเราได้ง่ายนะคะ น้องหมาจะมีระเบียบ แล้วก็น้องเนี่ยจะขับถ่ายเป็นที่เป็นทางนะคะ และกรงยังช่วยฝึกให้น้องหมารู้ว่านี่คือที่ซุกหัวนอนของหนูนะลูก ดังนั้นกรงขนาดกำลังดีกับตัวน้องหมาเนี่ยจะทำให้น้องหมาได้พักผ่อนแล้วก็นอนได้ยาวนานและมีความสุขในระยะยาวค่ะ ข้อดีอีกอย่างของการฝึกให้สุนัขเนี่ยรู้จักนอนในกรง คือเราสามารถใส่น้องหมาไว้ในกรงได้ในช่วงที่อาจจะมีแขกเด็กหรือสุนัขตัวอื่นเข้ามาในบ้านค่ะ
และถ้าหากใครที่กำลังฝึกลูกสุนัขอยู่ ไม่แนะนำให้ใช้กรงแบบพลาสติกหรือผ้านะคะ เพราะลูกสุนัขยังไม่ได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดี น้องสามารถกัดแทะขีดข่วน มีความทำลายล้างสูง ดังนั้นกรงที่เหมาะกับลูกสุนัขควรเป็นกรงที่ทำจากโลหะ ที่มีความแข็งแรงทั้งโครงสร้างและก็เหล็กหุ้มกรงนะจ๊ะ แต่ถ้าบ้านไหนมีรั้วรอบขอบชิดปลอดภัยสำหรับน้องหมาไม่เข้าออกได้ง่ายประตูรั้วไม่เปิดปิดบ่อยๆนะคะ
เก่งลูกเก่ง
ก็จะไม่ใช้กรงก็ได้เหมือนกันแต่ขอให้จัดพื้นที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของบ้านให้เป็นที่นอนของน้องหมานะคะ
เก่งนะลูกนะตัวเล็ก ไม่ได้อาบน้ำ
ให้เขารู้ว่านั่นคือที่นอนของเขา
เก่งมากจูดี้
ซึ่งการเลี้ยงแบบนี้มีข้อดีมากเลยนะคะตรงที่เราสามารถปล่อยน้องหมาเนี่ยให้วิ่งอิสระในตอนกลางวัน
แม่สวยนะตัวนี้ขนแบบโอ้โหหูตั้งข้อนี้หูกับหางคือแบบดี ลูก
ออกกำลังกายวิ่งได้เต็มที่ และฝึกให้เขานอนในกรงตอนกลางคืนนะคะ
อย่าเพิ่ง เดินปกตินะคะวิ่งเล่นซนด้วยเดินสวย
และบ้านไหนนะต้องถอยรถเข้าออก เอาหมาเข้ากรงเลยค่ะ ก็จะช่วยเซฟชีวิตน้องหมาได้ดีเลยทีเดียว หรือถ้ามีแขกไปใครมาก็ยัดน้องหมาเข้ากรงเลยค่ะ ง่ายที่สุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ การเลี้ยงน้องหมาในบ้านต้องระวังเรื่องยุงนะคะ อาจจะใช้กรงแบบมีมุ้งลวดก็ได้ หรือจะใช้จุดยากันยุงให้น้องสักนิดหนึ่งก็ดี มีพัดลมให้หน่อย แค่นี้น้องหมาก็จะนอนหลับได้สบายไม่กวนใจเจ้าของเลยค่ะ <laughs> ด้วยความปรารถนาดีจากบ้านบางแก้วเจ้ามีเงินค่ะ